เรื่องกล้วย ถ้าจะคุยกัน ก็มีหลายเรื่องคุยกันไม่รู้จบ แต่ก็มีให้ดูอยู่เรื่อยๆถ้าดูไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะเข้าใจหลายๆอย่าง เพราะเรื่องกล้วยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ